คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปกับเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17 น.ถึง 18 น.ทางคลื่น FM 95.75 MHz
ร่วมผลิตรายการโดย สวท.เพชรบุรี และองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรี
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรนะครับ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 28 ตุลาคม 2554 นะครับ เป็นวันจันทร์ขึ้น 3 ค่ำเดือนอ้ายปีเถาะ วันนี้ผมปริญญาศรีสุคนครับ ครับ ไม่แน่ใจตัวนี้ดังไหมฮะ ดังนะครับ
ดัง
ดังแล้วนะครับ ก็มาพบกันเป็นประจำจันทร์ถึงศุกร์นะครับ วันพฤหัสก็จะ เป็นเวลาของ ทนายนะฮะ
หมอกฎหมายทนายชาวบ้าน
ทนายชาวบ้านใช่นะครับ
ครับ
ก็ยังมี2คู่หูทนาย <laughs> มาคุย
คุยกันน่าสนใจมากนะครับเรื่องของ
ใช่ครับ
กฎหมายนะฮะซึ่ง
ใกล้ตัว
กฎหมายส่วนมากมันใกล้ตัวฮะถ้า
แต่เราไม่รู้ไงบางทีเรื่องง่ายๆเราพลาดเราเสียทรัพย์ก็เพราะเราไม่รู้กฎหมายนี่แหละนะครับก็ติดตามกันได้
ฮะ ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็ท่านที่มีข้อแนะนำติชมรายการนะครับ รวมถึงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค้างคาไว้ว่าจะประสานอาจารย์เจนภพจบกระบวนวันว่าสัปดาห์นี้ถ้าว่างจะมาพูดคุยกัน
ครับ
ในช่วงไหนเวลาไหนอะไรยังไงเดี๋ยวต้องติดตามคิวก่อนเพราะตอนนี้ทราบว่าน้ำลดแล้ว
นะ
นะฮะที่ พิพิธภัณฑ์นะครับ ซึ่งเมื่อวันเสาร์ทีมงานของมณฑลทหารบกที่15นะครับก็ ไปดูนะฮะว่าสถานการณ์น้ำที่บ้านอาจารย์เจนภพจบกระบวนวันเป็นยังไงบ้างทราบว่าลดลงกันหมดแล้วนะฮะแล้วก็ มีพยายามกู้ไม่ใช่กู้เงินนะ
เจอกู้บ้าน
<laughs> กู้บ้านนะฮะเพราะว่า เทปคาสเซ็ตรุ่นเก่าๆนะฮะลายมือของนักประพันธ์เพลง จมน้ำหมดเลยนะฮะเหลือเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้นะครับก็เอาใจช่วยแล้วกันเดี๋ยวต้องติดตามกันต่อนะครับว่าไม่แน่ใจ
อืม
ท่านจะว่างหรือเปล่าว่าตอนนี้คงเป็นภารกิจเร่งด่วนนะครับแล้วก็ ท่านที่ทราบข่าวนิดหนึ่งนะครับ คุณปฐมพงษ์ชาวเกาะ นะฮะ ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มารับบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมกับ กระเป๋าสตางค์นะครับอยู่บ้านเลขที่ 65 หมู่ 1 ตำบลไร่ส้มนี่เองใครรู้ นะมาติดต่อรับไปด้วยมีบัตรหลายใบเลยทีเดียวนะครับ หรือว่าพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้ยินนี่มา รับไปดูแลหน่อยก็ได้นะไม่ว่าอะไรนะครับคุณปฐมพงษ์ชาวเกาะ
อืม
นะ
คือคุณปฐมพงษ์ชาวเกาะเนี่ยหรือทำตกไว้ในรถตู้นะครับนะฮะก็ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
รถตู้สายกรุงเทพหัวหิน ครับ
นะฮะตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเราก็ประกาศไปครั้งหนึ่งแล้วทีนี้ใครก็ตามนะครับที่รู้จักนะคนไล่ส้มนะฮะที่รู้จัก
มารับไปที
ก็บอกต่อก็ได้นะฮะบอกต่อก็ได้ว่าให้มารับที่สวทเพชรบุรีนะฮะอยู่ในห้อง
ครับ
control
ครับก็ติดต่อที่เนี่ยแหละฮะ
ห้องช่างนะครับ ครับ
นะแล้วก็วันนี้เรา ได้ พ่อบ้านของจังหวัดเพชรบุรีคนใหม่ นะฮะ
ประมาณ
พ่อบ้าน
ผู้ว่าราชการจังหวัดนะจริงๆจะเรียกพ่อเมือง
นะ พ่อบ้านพ่อเมืองนั่นแหละฮะ
<laughs> ฮะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ต้อนรับใหม่นะท่านวินัย
ครับ
นะครับก็
ท่านวินัยบัวประดิษฐ์นะครับบัวประดิษฐ์มาจากหนองบัวลำพูมาจากภาคอีสาน
นะ ครับ
ครับก็ มาจังหวัดเพชรบุรีนะฮะจังหวัดเพชรบุรีเป็นจังหวัดที่น่าอยู่
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นจังหวัดที่น่าเที่ยว
ครับ
เป็นจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์น่าสนใจ
มากมาย
ครับมีศิลปะซึ่งถูกนะฮะรักษาไว้โดยภูมิปัญญาของคนเพชรบุรี
ครับ
นะครับถ่ายทอดตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายแล้ว
ทวารวดี
นะฮะเรา
อยุธยาตอนต้นตอนปลาย
ครับเราเก็บข้อมูลนะฮะแล้วก็ผู้ที่เป็นช่างฝีมือนะฮะที่รู้เรื่องเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่ยังมีชีวิตอยู่
ครับ ถึงเรียกว่าเป็นอยุธยาที่มีชีวิต
นะ ฮะส่วนหนึ่งยังมีชีวิตอยู่
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่มีในจังหวัดเพชรบุรี
และยิ่งกว่านั้นก็คือในส่วนของความผูกพัน ระหว่างสถาบัน กษัตริย์กับ
ครับ
เมืองเพชรบุรีนะฮะทุกพระองค์ทุกรัชกาลอันนี้ต้องยืนยันด้วยความภาคภูมิใจเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
ว่าเป็นประเทศ จังหวัดที่มีศักยภาพและความผูกพันกับ สถาบันกษัตริย์ที่ยาวนานทีเดียว นับย้อนตั้งแต่รัชกาลที่4ลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ที่ ล่าสุดโครงการพระดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีมากที่สุดก็ว่าได้ 23-24 โครงการ
ครับ
นะครับ อันนี้ต้องนำเรียนคุณผู้ฟังสักนิดหนึ่งก่อนเพราะว่าเพชรบุรีของดีเยอะไง นะฮะแล้วก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ท่านใหม่นะครับท่านชายพานิชพรพันธ์ก็เกษียณราชการไปอยู่นี่3ปีนะฮะเพราะนั้นก็หวังว่า ในส่วนที่ดีของเพชรบุรีเนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีถือว่าเป็นผู้คุมบังเหียน
ครับ
นะครับอะไรที่ดีอะไรที่เป็นศักยภาพเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และการพัฒนาจังหวัด อันนี้ทำเต็มที่เลยครับ แต่อะไรที่มันต้องมีการปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้องตามคันลองคลองธรรมในฐานะของพลเมืองเพชรบุรีและข้าราชการที่ดีอันนี้ก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับอันนี้ วันนี้มีกิจกรรมดีๆอีกหลายแห่งด้วยเหมือนกันรู้สึกจะมีพิธี บวชอุปสมบทหมู่นะฮะที่วัดมหาธาตุนะครับช่วง 6 โมงเย็นหลังรายการเราก็จะเป็นการถ่ายทอดใช่ไหมฮะ
ถ่ายทอดสด
โดยสวทเพชรบุรีดังนั้นเนี่ย นอกเหนือจากวันนี้เป็นวันที่ดีที่มี ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีท่านใหม่ก็มีกิจกรรมที่ดีเพราะในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ ท้ายของเดือนพฤศจิกายนไม่กี่วันนี้ก็จะถึงวันที่5ธันวานะครับซึ่งเป็นวันสำคัญของประเทศเลยทีเดียว
ครับ
เพราะว่าเดิมทีเนี่ย สมัยท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ก็ได้ประกาศให้วันที่5ธันวาคมนะครับเป็นวันชาติไทยด้วยนะฮะ
แต่ก่อนวันที่5ก็มีอีกวันหนึ่งคือวันที่4
ครับ
วันที่4เนี่ยนะใน
เป็นวัน
สิ่งแวดล้อมไทยฮะกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมนี่ประกาศ
ใช่ อืม
สมัยนั้นคือสำนักงานสิ่งแวดล้อมแห่งชาติก็ประกาศให้เป็นวันสิ่งแวดล้อมไทย
ครับ
ที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงได้สนใจนะครับแล้วก็
ใช่
ทรงงานเรื่องสิ่งแวดล้อมให้กับประเทศไทย
ซึ่งจะว่าไปแล้วเนี่ยพระองค์ท่านทรงทำแนวของ แนวทางการพัฒนาสิ่งแวดล้อมหรือแผนพัฒนาสิ่งแวดล้อมเนี่ยที่ บางยุคบางสมัยหรือขณะนี้เองเนี่ยกำลังไปหันไปพึ่งพิงต่างประเทศในเรื่องของแผนแม่บทการจัดการทรัพยากรน้ำเนี่ยนะฮะแต่ว่า ถ้าหันกลับไปดูเนี่ยพระองค์ท่านทำมานานแล้วนะฮะเรื่องนี้ต้องเน้นย้ำท่านที่ฟังข่าวสารแล้วก็ฟังเราอยู่เนี่ยจะได้คิดตามได้นะครับว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระปรีชาสามารถในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำของประเทศไทยอย่างหาที่เปรียบมิได้นะครับ
ผมเล่าเรื่องนี้กับตัวเองนะฮะเป็นประสบการณ์ของตัวเองเนื่องจากว่าผมเนี่ยเรียนสาขาสิ่งแวดล้อม
ครับ ครับ
นะครับไอ้หลักสูตรที่เราเรียนสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราจะเรียนจากฝรั่งเป็นส่วนใหญ่
ครับ
ตำรานี่ก็จะเอาของฝรั่งมาแปลนะ
โอ้ speak อังกฤษอ่านอังกฤษ
ฮะก็จะต้องอ่านตำราฝรั่งเท่านั้นในเรื่องของ
ครับ
ทั้งเรื่องการจัดการน้ำคุณภาพน้ำนะฮะ
ครับ ครับ
ทุกอย่างเนี้ยเป็นของฝรั่งหมด
ครับ
และเป็นที่น่าแปลกนะฮะว่าเราเรียนจากฝรั่งเนี่ยเราเรียนพวก fluid
ครับ
dynamic เรียนเรื่อง น้ำเรื่องอะไรทั้งหลายกลศาสตร์ของไหลอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับ
ของไหล ครับ
ไอ้ตัวความรู้จริงๆเนี่ย
อืม
ไม่ค่อยได้ใช้อย่างคราวนี้เนี่ยในประเทศไทยเนี่ย กลศาสตร์ของไหลของนักวิชาการระดับด็อกเตอร์ที่เรียนในประเทศไทยเนี่ยผมว่ามีเป็นพันๆคนเลยนะฮะ
ตอนนี้ออกมาเพียบเลยตำราท่วมน้ำหมดแล้ว
แต่ในที่สุดเนี่ยสู้ตาสีตาสาชาวบ้านธรรมดาไม่ได้ชาวบ้านบอ
สมุทรสาครเอาอยู่
กว่ามันไม่ต้องทำอะไรมากนะปล่อยให้มันไหลไปเดี๋ยวมันก็ไหลหมด
เออ มันก็ไหลจากที่สูงไปที่ต่ำหาทางให้เข้าไป
ครับทฤษฎีไม่มีอะไรเลยนะทีนี้เรื่องของสิ่งแวดล้อม ในที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะกับที่ทรงดำเนินงานนะเป็นงานวิจัยนะจริงๆเป็นงานวิจัยในประเทศไทย
ครับ ครับ ครับ
มีหลายเรื่องนะครับอย่างโครงการแหลมผักเบี้ยเรื่องการจัดการน้ำเสียที่แหลมผักเบี้ยเนี่ย
ได้ผลดีมาก
เราจะเห็นว่ามันต่างจากทฤษฎีในต่างประเทศ
ครับ
เพราะว่าสมัยที่เริ่มโครงการก็มีนักวิชาการมาเสนอนะว่าโรงงานกำจัดน้ำเสียที่จังหวัดเพชรบุรีเนี่ย ต้นทุนเนี่ย
สูง
ประมาณสักตอนนั้นก็ไม่แพงประมาณ70ล้านถึง100ล้านคือโรงงานเนี้ยก็ต้องขนาดนั้น
ครับ
แล้วก็ใช้ไฟนะวันนั้นผมก็ถามว่าไฟฟ้าเนี่ยมันสักเท่าไหร่ในการทำน้ำ1คิว1 ลูก
ให้เป็นน้ำดี
ฮะน้ำเสียเป็นน้ำดีเขาบอกว่าประมาณ10บาท
แพงไป
น้ำเสียน้ำดีเนี่ยเราใช้กันคิวหนึ่ง
เออ ประมาณกี่บาทอ่ะ
3 บาท2 บาท 5 บาทนี่นับว่าแพงนะฮะแต่ว่าทำเป็นน้ำดีเนี่ยต้อง10บาท
4 บาทประมาณ สูงกว่าน้ำเดียมดีมาใช้
นะ หนึ่งบ้านนะครับหนึ่งบ้านถ้าใช้น้ำเสีย10คิว
ครับ
ใช้น้ำดี10คิว
อืม
ต้องมีน้ำเสียมา8คิว7 คิวครึ่งถึง8คิว
อ่า ก็คิดค่าใช้จ่ายไป
นะฮะก็เอาคูณไปปรากฏว่าค่าน้ำดีถ้า10คิวเนี่ยอยู่30บาทนะค่า กำจัดน้ำ
น้ำเสีย
ประมาณ80 บาท
ก็คือทำน้ำเสียเป็นน้ำดีท่านต้องเสียอีกครอบครัวละ80
นะฮะ นะ
บาทโดยประมาณ
แต่พอมีโครงการพระดำริเนี่ยก็ส่งน้ำตามท่อนะก็ส่งไปที่แหลมผักเบี้ย
ครับ อืม
ปรากฏว่าต้นทุนในการย้ายน้ำจาก
อืม
เพชรบุรีเนี่ยเข้าไปสู่แหลมผักเบี้ยเนี่ยก็มีค่าไฟที่สูบเดินทางไป15กิโลเศษๆเนี่ยนะครับ
อืม
ก็อยู่ที่ 30-40 สตางค์เท่านั้นเอง นะฮะ
<laughs>
แล้วก็กระบวนการกำจัดน้ำเสียแบบนี้เนี่ยมันก่อให้เกิดประโยชน์ก็คือเราใช้ลม
ธรรมชาติ
ใช้แสงแดด
ครับ
นะและการย่อยสลายของสลายโดยธรรมชาติเนี่ย ทำให้น้ำเสียกลายเป็นน้ำดีแล้วก็เอาตะกอนของมันนะฮะ
ครับ ครับ
ที่มีอยู่ได้ไปปลูกป่าชายเลน
ครับ
ก็ฟื้นป่าชายเลนที่แหลมผักเบี้ยขึ้นมา
งาม
น้ำจืดก็จะไหลไปปรากฏว่าที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นแหล่งที่มีระบบนิเวศที่ดีที่สุด
ใช่ นกหายากอาจารย์สุพลก็ไปดู
นะฮะ
มาแล้วนะฮะ
นกหลายชนิด
อ่า
นะเข้ามาอยู่ตรงนั้นเพราะว่าสารอาหารจริงๆสิ่งที่เราส่งไปที่เราบอกว่าเป็นของเสียก็คือสารอาหารอย่างหนึ่งนะฮะแต่มันอยู่ในรูปแบบเนี่ย
ครับ อ่า
ที่เราไม่สามารถจะใช้ประโยชน์ได้แล้วมันเป็นพิษสำหรับมนุษย์
เราไปทำให้มันเสีย
ครับ
นะโดยมนุษย์นี่แหละ
นะฮะแต่พอเปลี่ยนรูปไปเป็นสารอาหารที่ดีมันก็ก่อเกิดอาหารเกิดปุ๋ยให้กับธรรมชาติ
อืม ซึ่งธรรมชาติเป็นผู้จัดการ
ครับ
ภายใต้การบริหาร อย่างมีระบบ
ครับ
โดยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานแนวคิด
นะ
และวิธีการบริหารจัดการแบบต้นทุนต่ำแบบพอเพียง
นะ
นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้นทุนของการจัดการน้ำ
ครับ
70 สตางค์
นะ
แต่ว่ามัน
30 สตางค์
ก็นานแล้วนะน่าจะ
นะฮะ ตอนนี้
คุ้มทุนไปแล้วล่ะฮะ
ครับตอนนี้30 สตางค์นี่ถือว่าคุ้มทุนไปแล้ว
อืม
การลงทุนตรงนี้เนี่ยเป็นงานวิจัยที่เอาแบบอย่างนี้ไปใช้กันทั่วประเทศจริงๆเกือบทั่วโลกนะ
ครับ ใช่
ที่สามารถจะใช้แบบอย่างแบบนี้ได้แต่ว่า บ้านเมืองที่สามารถจะกำจัดน้ำเสียหรือบำบัดน้ำเสียโดยระบบนี้เนี่ยจะต้องเป็น
ต้องแดดแรง
นะฮะต้องเป็น
อืม
ส่วนที่เป็นเขาเรียกเขตร้อน
ใช่
นะคือแดดจัด
หน้าหนาว
แล้วก็ลมแรง
ประเทศเขตหนาวเนี่ยไม่ได้ผลเท่าที่ควร
ครับคือ ครับเขตหนาวนี่แบคทีเรียจะไม่ค่อยที่จะกระจัดของเสียได้มากกว่านั้นเพราะฉะนั้นวิธีการก็อาจจะต้องเติมอากาศเข้าไป
ต้อง ใช่ ครับ
ซึ่งจะต้องใช้พลังงานแล้วก็ต้องเติม
ต้นทุนเขาจะสูงกว่า
ครับแบคทีเรียบางอย่างเข้าไปช่วย
อืม
และจะต้องปรับสภาพ
ใช่
ซึ่งที่กันทำโดยทั่วไปนะฮะระบบนี้เนี่ยก็มีทำนะโรงงานน้ำเสียในแบบนี้
ครับ
ในกรุงเทพก็มีทำเนื่องจากพื้นที่มันจำกัดอะไรทั้งหลาย
อ่า
ต้นทุนสูงครับ
ครับ
แล้วในที่สุดเนี่ยโรงงานแบบนี้พอสร้างขึ้นมาแล้วไม่ได้เดินเครื่อง
เพราะต้นทุนมันสูงนั่นเอง
ไม่มีตังค์จ่ายค่าไฟอะค่าไฟมันแพงมากแล้วไปเรียกเก็บค่าน้ำเสียจากชาวบ้านเนี่ยก็เก็บยาก
<laughs> เออ ฮะ ใช่
นะเพราะค่าน้ำดียังไม่ค่อยได้จ่ายกันเลย เดี๋ยวนี้
ขโมยใช้กันเยอะ
ไม่ค่อยได้จ่ายกันนะฮะเดี๋ยวนี้การประปาเองเนี่ยต้องใช้เขาเรียกว่าใช้ของจัดหนักสำหรับคนที่ไม่ค่อยจ่ายค่าน้ำคือถ้าไม่จ่ายในครบรอบเนี่ยนะฮะหนึ่งรอบถ้าไม่จ่ายได้ปรับแพง
เออ เออ อืม ตัดมิเตอร์ ตัดมิเตอร์เลย
ปรับหลายร้อยครับ
อืม
ปรับหลายร้อยแล้วถ้าครบ1 เดือนนี้ตัดมิเตอร์เลย
แต่ก็ใช้บริษัท
แล้วต่อใหม่นี่แพงนะฮะเป็นพัน
3,000 กว่า
ฮะเป็นของแพงเลย
อืม
เพราะว่าคนไม่ยอมจ่ายนะคิดว่าค่าน้ำมันถูกไง
อืม
แล้วน้ำจืดบ้านเราโดยเฉพาะน้ำสะอาดน้ำประปาในบ้านเรานี่ถูก
ครับ
และที่เด่นที่สุดนะในจังหวัดเพชรบุรีน้ำประปาที่ผลิตโดยการประปาส่วนภูมิภาค